เอาละครับผมมาเจอ mission ใหม่นะครับของ Well ทรี กันนะครับผมตอนนี้มีของใหม่ให้เล่นแล้วเนาะก็สำหรับใครนะครับผมที่ไปใส่ โค้ดเนาะข้างล่างนะครับผมตรงคอมเมนต์ใส่ได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับลิงก์ ลิงก์ชวนก็ใส่ได้นะครับผม จริงมันใส่โค้ดอย่างเดียวไม่ต้องใส่ลิงก์ชวนหรอกเพราะว่าลิงก์ชวนก็อยู่ที่ผมอยู่แล้วนะครับไอ้ลิงก์หลักอยู่ที่ผมนะฮะแล้วก็ใส่โค้ดค่ะจากใครก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะฮะเพราะนี่คือโอกาสอันนึงนะครับผมที่คุณจะมีโอกาสให้รับคุณค่าจากมันนะครับผมจริงๆแล้ว ผมไม่ได้มองถึง ผมไม่ได้มองถึงแบบลักษณะของการ เติบโตนะครับของตัว referral ของผมนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนุกนะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหายใจ หายใจเข้า คือเอาจริงอ่ะวิธีการหายใจเงี้ยมันเป็นวิธีการหายใจที่ดีนะสี่เก็บแล้วก็ปล่อยออกเจ็บนะครับผมมันเป็นหายใจที่ดีแล้วก็วันหนึ่งทำสัก สองครั้งเนาะแล้วก็ได้แต้มนะครับผมแล้วก็ได้มีโพสต์นะ คือตัวโพสต์อ่ะมันก็เป็นการแชร์ขอออกโค้ดก็ได้นะครับผม นะแล้วก็ไปโพสต์ก็ได้นะสบายๆนะ คือผมเล่นทุกวันนะผมมีความสุขนะครับผมในการเล่นทุกวันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้มีปัญหากับตัวเรานะครับผมคือทุกอย่างมันดูเป็นสุขภาพอ่ะ สุขภาพดีๆอยู่ที่มือคุณ นะฮะ ก็สามารถโพสต์ได้นะครับ verify กันได้เพื่อเก็บโค้ดนะครับผม แล้วก็ add นะฮะอันนี้เอ่อเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เพิ่มนะนี่เพิ่มหัวข้อนะครับผมในการ add เข้าไปนะครับ ก็คือ add well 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 แม่งไหนว่า well ไหนว่า well เออเดี๋ยวนะ well s well โอเค ก็คือนี่นะฮะ เพิ่มนี้เข้าไป ในตัว เพิ่มแม่งเข้าไป นะฮะ verify นะฮะ อันนี้เพิ่มใน profile name นะครับผม เดี๋ยวนะ หรือหัวใจมันไม่ตรงวะ คือบางทีถ้าหัวใจไม่ตรงมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะ กูโดน ทวิตเตอร์มองหมายหัวเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้ว เนี่ย ย้ายฮะย้ายหัวใจไปตรงข้างหลัง โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ set banner นะครับผมเป็น profile banner นะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะ ก็โอเคผมไม่ได้มีปัญหานะ profile banner ของผมนะครับผม เซต คือจริงๆแล้วมัน setting ได้เลยนะครับผมใน profile banner เนาะ เพิ่มรูปภาพ แล้วก็เป็น banner ที่สามารถใช้ได้เลยนะครับผม เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกเนาะในการที่แบบเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับผมอันนี้ก็เป็นดาวน์โหลดนะฮะ today นี่ก็เป็น like retweet นะครับผมก็ไปทำปกตินะฮะ เขามีอะไรเราทำเราก็ไปทำนะฮะ คืออย่าไปต้องบอกก่อนนะอย่าไปหวังว่าจะได้เหรียญนะครับผมผมผมพูดอย่างนี้นะแต่ผมอยากจะให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะครับมองอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเรามองว่าเราจะได้เหรียญจากมันนะครับผมแล้วเป็นไปได้ยากมากนะฮะ Verify one house นะครับผม นี่เราก็จะได้มาปุ๊บเราก็ไปที่ Quest นะครับผมแล้วก็ไป switch network ของเรานะฮะเป็น โอ พี นะครับผม โอ พี บี เอ็น บี แล้วก็นี่ฮะไปกดเอา quest มาเลย คือของพวกนี้ได้มาทำอะไรได้นะครับผมปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นนะครับผมว่าทำอะไรได้ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็คงยังทำอะไรไม่ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับขนาดนั้นนะฮะ ก็เก็บไว้ฮะเก็บไว้แล้วก็มีของฟรีเก็บเก็บของฟรีไว้นะครับผม แค่นี้เองแล้วก็ไม่เสียตังค์สักบาทนะบอกก่อนนะครับผมของนี้พวกนี้ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับผมมันมีตัวแก๊สฟรีมาให้เราอยู่นะครับผม เราก็พยายามกดไปก่อนนะฮะก็จะมีมีโอกาสได้ Legendary Rare Mythic นะครับผม Mythical นะครับผมก็หวังว่านะครับผมจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งกลับมานะฮะ มา Insight นี่ Insight นี่ ผมได้ อะไรสักอย่างเยอะแยะไปหมดเลยแต่ผมไม่รู้เอาไปทำอะไรได้คิดไม่ออก นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับผมก็คือถ้าเราไม่มี NFT นะครับผมเราสิทธิประโยชน์ของมันอาจจะได้น้อยลงนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมมาเล่นกันเลยครับผมทุกคน